สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เปิดขายชวนชม ยักษ์ซาอุนะคะ ยักษ์ซาอุต้นนี้ก็จะสูงหน่อย สูงสูงอันนี้ก็ใช้รังที่2ใบเช่นเดียวกันนะคะ สวยมากดอกเป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ ดอกดกเลยสำหรับยักษ์ซาอุนะคะ ต้นเขาจะไม่ค่อยเน่านะคะ ต้นเขาจะดีแข็งแรงดี ยักษ์ซาอุ หัวสวยๆเลยนะคะ หัวใหญ่สวย ดอกก็จะเป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ เป็นดอกเล็กค่ะ พวงนะคะ พวงใหญ่มาก ดอกมาเยอะมากค่ะ ดอกมาเยอะมาก ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ ฟอร์มสวยๆเลย ถ้าลูกค้าไปตัดทดอีกนะคะ เขาก็จะแตกกิ่งออกมาอีกเยอะ ก็จะเป็นพุ่มเป็นพวงเยอะอีกนะคะ อันนี้แม่ค้าก็ยังไม่ได้ทำต้นนี้นะคะ ต้นนี้อายุหลายปีแล้วนะคะ จะ20บวกแล้วนะคะ จะ20บวกแล้วแต่ว่าคือก็จะอยู่ในกระถางอันนี้มานานมากๆเลย ก็คือไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนดินเลย ก็จะเป็นดินปกติ เลยนะคะ เป็นดินปกติเลย ไม่ได้ทำการเปลี่ยนค่ะ อายุเขานานมากๆนะคะสำหรับต้นนี้กับยักษ์ซาอุค่ะอันนี้จะเปิด อยู่ที่ 3,500 นะคะ กับยักษ์ซาอุ หัวเขาจะไม่เน่า ไม่ค่อยเน่าค่ะ ยักษ์ซาอุ เป็นไม้ที่ แข็งแรงมากๆนะคะ ใครที่ตามหายักษ์ซาอุนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย ดอกดกๆค่ะ สามารถแคปส่งให้หนูทางไลน์ได้นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ